บ่ายๆแบบนี้มากินยำส้มโอกันครับทุกคนยำส้มโอ แซ่บๆใส่องุ่นใส่มัสคัสมาด้วย ยำผลไม้แบบสดชื่นสดชื่นโรยถั่วลิสงนิดนึง วันนี้ได้ปลาซิวกรอบมาครับทุกคนของ next next นะฮะอันนี้ซื้ออยู่โลตัส เอามาโรย เป็นอุ้ยปลาซิววะซ่าน อืม กรอบหอมมัน อืม มาครับ ยำส้มโอ อืม อร่อย ใส่กุ้งแห้งหมดแล้ว อืม อืม สดชื่น ส้มโอพอดีปลอกมาแล้วมันติดขมนิดนึงก็เลยเอามายำดีกว่า อืม อืม ช่ำๆ อืม องุ่นแซมัสแคส อันนี้ก็ได้จากโลตัสมี หนึ่งแถมหนึ่งพอดี ร้อยเจ็ดเก้า ฉ่ำหวาน ส้มโอเป็นส้มโอทับทิมสยามนะฮะ ปลาซิวอะไรตัวใหญ่ใหญ่ <laughs> ปกติปลาซิวมันต้องตัวแบบไม่ใหญ่มากป่ะครับ ปลาซิวอ้าว ไปไปเครื่องให้ครบ ฉ่ำมาก ไอตัวน้ำยำเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยครับทุกคน น้ำปลา น้ำตาล ตีรวมกันตำพริกสดมาใส่แล้วก็บีบมะนาวจบอร่อย อืม อยากให้เขามีความเป็นน้ำน้ำอย่างเงี้ยก็เติมน้ำครับ อืม เลือกส้มโอยังไงไม่ให้ติดขมครับทุกคนอืม เม้นบอกกินอ่ะ Next next อร่อย น้ำยำแบบไม่ต้องตำกระเทียมใส่ก็อร่อยเหมือนกันนะ น้ำยำฉ่ำๆเลย มันสดชื่นตรงที่มันแบบเอาไปแช่เย็น แล้วมีความฉ่ำน้ำแต่ก็ติดขม <laughs> องุ่นอร่อยอ่ะ ช่วงนี้ติดกินใส่แมคแคทมากทุกคน เอาไปแช่ฟรีซนิดนึงประมาณสักสิบห้านาที อืมออกมากินเขาจะเหมือนเหมือนนี่เลย เจลลี่เหมือนไอติม อืม มาทำชิ้นเล็กๆ แซ่บ เหมือน feel feel ตำไทยตำผลไม้ ส่วนถั่วลิสงเนี่ย ซื้อตลาดสดนะครับ <laughs> กุ้งแห้งก็ตลาดสด สมมติว่าคลิปไหน บอกทุกอย่างแต่ไม่ได้บอกอันนั้น คนก็ถามว่าแล้วอันที่ไม่ได้บอกอะซื้อที่ไหนก็โอเคงั้นก็บอกหมด <laughs> ยำส้มโอแต่ฟินกับการกินองุ่นมาก ทำเป็นยำๆแบบนี้เนาะใส่กุ้งแห้งปลากรอบ ใส่ถั่วลิสงหน่อย มันมันมันเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานตัดกันดีมาก อืม เหรอ หมดละ ส้มโอยังติดขมอยู่ถ้าเอามายำ บอกหน่อยนะครับว่า ต้องแก้ยังไงเพราะตอนที่กี้ปอกออกมาสดๆมันก็ยังไม่ขมมากเอาไปแช่ตู้เย็นปุ๊บขมเลยอืม ประมาณนี้นะครับ สดชื่นสดชื่นไปด้วยกันช่วงบ่ายๆนี้นะอ่ะวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายค่ะ